ครบรอบ7 ปีวันที่ 7 มีนาครับ
ช่วยลูก
ที่ว่าคุณแม่มาช้าวันหนึ่ง ติดธุระ
ร่ำรวย
วันนี้เราจะได้เลขเด็ดแล้วก็ เพิ่มความสัมพันธ์ของ
ช่วยลูกช่วยหลานให้ร่ำรวยร่ำรวยเนาะ
ลูกหลาน
อยู่ดีสบายลูก
ให้ลูกหลาน ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภแล้วลูกจะมาตึมเลย
เออ
นะ
อยากได้เพลงโคราชด้วยอยากได้ลิเกโคราชต่อ
อยากเลือกได้ดูอะไรแม่ย่าบอกเลยนะครับเด้อ
อยากลำ
ลำไง
งามจะจีละเวยเนาะ
อยากรำงามๆเลยเนาะ
เออลำนี่
เออ
นี่นะเอาสุดที่มานี่นะ
เอามาด้วยเลย
เอาแต่ที่เอามาให้แม่ลูก
อืม
โอ้
กูจะอำนวยอวยชัยให้
เอาเป็นว่าถ้าโชคดีเราก็คือเอาให้สนุกเลย
เออเอาแล้วแต่ใจ
เนาะเนาะแม่สบายเนาะ
เออเออ
วันนี้มาถามข่าวว่าอยู่ดีมีแรงไหมแล้วลูกหลานก็ จะมาขอโชคขอลาภ
อืม
มาขอโชคขอลาภแม่สบายแล้วก็ถามมาอยู่เนี่ย สบายดีไหม
สบายดีลูก
อยู่ดีมีสุขไหม
เออพออยู่ได้
เนี่ยมาติดไฟให้เนี่ยโซลาร์เซลล์นี่หลอด
เออ
อืมคุณแม่ก็มาติดเลยครับนี่
นี่
นี่
ใช่นี่ปูนนี่ทั้งนั้นเลยนี่
ที่อันนาดอุดหนุนมา
ทั้งหมด
เออ
ปูนนี่ทั้งหมดนี่
เนี่ยทั้งหมดเลย
ครับ
เขามาทำให้ดีเจน
ทั้งหมด
นี่
เนาะ
ย่าอยากได้อะไรก็บอกเลยครับย่า
โซลาร์เซลล์เนี่ย
โอ้ยอยาก
อยากได้อะไร
อยากได้อะไรอีกก็ให้บอก
ก็ไม่อยากได้อะไรมากมายหรอกลูกอยู่อย่างนี้แหละสบายหายจะนึกถึง
อืม
นึกถึงเจ
นึกถึง
เอออย่าลืม
ไม่เคยลืมดอกไปไหนก็แบบ
เอา
อย่าทิ้งถอดแม่เลยลูกเด้อ
ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
เออไม่ทิ้งหรอกไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้งนึกถึงตลอด
ดอก
นับถือ
อืม
นับถือ
จะเขียนให้หรือบอก
เป็นยัง วันนี้ยังจะมาขอโชคขอลาภก็จะมาถามข่าว แล้วแม่ศรีไพรเป็นยังไงจะไปหาน้องบ้างไหมหาพี่น้องบ้างไหม
ก็ไม่ค่อยได้ไปลูก ก็ไปมั่งไม่ไปมั่ง
บันคลาชื่อแม่ศรีไพร
อืม
แม่สีไพร
อืม
โอ้ครับ
ก็ไปเจอกันมั่งมานี่มั่ง
ผมมีแม่สบายทอง
แม่ก็ ไปก็ห่วงร่าง ห่วงเนี่ย ห่วงร่างของแม่เนี่ย
อ่า
อืม ใครเขาก็อยากได้ ใครมาเห็น กลัวเขาจะเอามีดมาถากเอาขวานมาแคะ
บ่ให้เขาทำไอ้สักอย่างดอก
เขาจะเอาไปทำข้าวของ
โอ้ย นี่ใครกล้าทำไมดอก
เขาบอกว่าอยากไปเอาไปทำข้าวของของสวยของงามของมหานิยม
อืม
เขาอยากได้เกล็ดของแม่เนี่ยอยากได้ร่างของแม่เนี่ยไปทำ
โอ้มีใครกล่าวไปดอกใครกล่าวโอ้ย
แม่ ก็เฝ้าเอาไว้แล้วลูกไม่ให้เขาเอาไปทำไม่ได้กลัวเนาะ
อืม
เดี๋ยวจะลูกหลานจะไม่อยู่เย็นเป็นสุข ก็เฝ้าเอาไว้ โอ้ยตอนนั้น เขาทำไม่ทันเสร็จเนาะลูกเนาะ
จ้า
โอ้ยมันร้อนทางปลายผมเนี่ย ตอนที่ยังยกไม่
เนี่ยไฟที่ติดนี้ไม่ได้ใช้ไฟวัดนะทุกอย่างเป็นโซลา
อืม อืม
โซลาร์เซลล์ครับ
ร์เซลล์หมดเลย พอก็สว่างเดี๋ยวมาเที่ยวหลังลูกชายจะเอามาติดอีก3 หลอดก็บอกไว้แล้ว
อืม
พอมาที่แล้วก็มา
อืม
ไปช่วยงานพี่มายแล้วก็แวะมาใช่
ครับ
แวะมา
สงกรานต์มาก็มาอาบน้ำอาบท่าให้แม่นะลูกนะ
สงกรานต์
เออ
สงกรานต์สงกรานต์
หนูมาเมื่อไหร่ก็มาอาบนะลูก
สงกรานต์ จ้ะ
มาอาบทาแป้งให้แม่ ถึงปีก็ให้
เอา ขอโชคขอลาภให้ซึมเลยแล้วสงกรานต์จะจัดให้สนุกเลย
วันที่ 7
สงกรานต์เลยเนาะนัดสงกรานต์เลยเนาะแม่เนาะ
มารำวงให้สนุกเลยสงกรานต์เลย
เอาสงกรานต์นี้เลยเอา
ฉลองปีใหม่ไทยเลยนะแม่
เออ
สงกรานต์เลยเอาสาธุ
สบายนะ นะแม่สบายนะ
เออ เอาสงกรานต์เลยกันให้สนุกเลย
สงกรานต์
อืม
รอนะลูก รอหนูนะ รอพวกหนูหนูนะลูกนะ
รอรอรอแล้วก็จะมา
ให้ก็ให้โชคให้ลาภลูกหลานจะได้มาจัดให้ตึมเลย
ให้ได้โชคได้ลาภแหละ ได้มีเงินมีทอง
ใช่ใช่
ข้าวของ มันก็ต้องซื้อต้องหา
ใช่
เอาโชคหมานชันชัยไปต่อทุนต่อ
ใช่ ใช่
ได้เอาข้าวของมานะลูก
ได้มาสร้างบุญสร้างกุศลต่อ วัดวานี่ก็ทำให้กันทุกอย่างแล้วเนี่ยเสร็จทุกอย่างแล้วอ่ะ
มีหมากสักคำไหมเนี่ย
มา
นี่
ทำมาทำมา
โอ้มันแต่ลืมไป
ปีที่แล้ว62ตรงๆเลย วันที่7 มีนา
ใช่ก็62นี่ไง62ถูกกันทั้งบ้านเลยถูกกันทั้งห้มู่บ้านเลย
โอ เมื่อวานแม่ พาป้าคนหนึ่งมา
แล้ววันที่เอาขึ้นมานะ หวยมันออก728แล้วก็เห็น28แล้วคนนี้เขาเป็นหมอทำขวัญนาคเขาไปทำขวัญนาคหมู่บ้านเขาก็ถามว่า
ใช่ อืม
ได้หวยอะไรคนนี้ไปประกาศทางไมค์ถูกกันตลอดเลยเนี่ยประกาศออกไมค์เลยออก
แม่
เอาก็
เต็มๆเลย
ทุกคน
ถูกทั้งอำเภอเลยอ่ะ
แม่ไปเข้าฝันบอกหรือยังไงถึงได้ไปเจอแม่ร่างสบายทอง
มีธรรมะยังไงยังมาปะกันที่หลัง
ไม่
ถ้าถูกล็อกไป
ยังไม่ได้เห็นเราก็ยุงเทพแหละแต่ว่าป้าก็โทรไปเล่าให้ฟังว่าเขาเจอต้นตะเคียนแต่เขาก็วางตากแดดไว้ไม่มีใครเอามา
อืม โอ้ ครับ
ทีนี้เราอยู่บ้านเราก็บอกว่า ถ้าอยากมาวัด ถ้าอยากมาวัดก็ขอให้ได้โชค
นี่
ถ้าได้โชค
ตอนนี้เราอยู่
สรุปแล้ว
กับแม่สบายทองตอนนี้เนาะครับเนาะ
ใช่ถูกเขาถูก3ตัวเลย
อยาก
สามตัวเลย
อยู่วัด
ใช่แล้วที่ไปบางคล้าก็ถูก3ตัวเลย
อืม
จริงๆจะเอามานี้แหละบางคล้าเขาขอก็เลยเอาไปนู้น
ว่าไง
ต้นสั้นกว่านี้เนาะ
ต้นไม่ยาวเท่าไหร่
เนาะลูกหรือว่าเนาะลูกน้องน้องหรือว่าลูกไม่รู้
เขาขุดได้ตรงป่าช้าพอดี
ครับ
เขาวางอยู่หลายเดือนน่ะเขาไม่เอาไปไหนตากแดดเขาจะมาเอาไปเผาถ่านอยู่
โอ้ตามนั่นแหละ อ่ะมาดูแม่สบายทองต่อ
อันนี้ยังไม่ทำถึง อยู่ก็บอกว่า จังนี้ก็โทรมาบอกว่าให้ไปขอให้
อืม
ไปทำขันห้าขันแกงไปขอนี่เราคงถูกเนาะ
ครับ
สบายถ้าถูกตามตัวก็จะเอาฉาก มาให้
เขาหนุ่มเสกไงพระเอก
ฉันก็ทำขัน